สวัสดีครับ ผมนกเขาใหญ่สายคลองมื้อนี้สิเอากรง สามใบไปแลก เปลี่ยนเพนียดกับอาจารย์ทูลมื้อนี้ ผมสั่งเลาเฮ็ดไว้โดนแล้วล่ะ ผมซื้อกรงมาไว้ใส่ของผมเลาเลยอยากได้ก็เลยว่าแลกเปลี่ยนกัน เตรียมมัดใส่ท้ายรถสิไปส่งเลา แลงครับผม ค่ำๆนี่ เอาครับ มัดกรงเรียบร้อย ก็สิออกไปเลยแหละผมก็ได้ เอาครับผมติดตามชมคลิป ไปครับผม ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านและพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยครับผม มัดแล้วนะครับผมสายคีบันท้ายมัดเลยครับ ไปแล้วพี่น้อง เตรียมซิ่งเลยครับผม คลองหลวงครับผมเลยตลาดไทยผมเนี่ย ไปครับผม ครับผมมาฮอดแล้วครับค่ายใหญ่อาจารย์ทุนครับผม หวังว่าพะเนียดกันเลย นี่แหละครับพะเนียด
เอาขึ้นสูงเลย
กำลังประกอบครับผมพอดีผมเอาค้อนมาใส่เอง ผมเอาค้อนไม้กาฝาก กาฝากคูณ มาใส่
บ่ค่อยสั่นมันสั่นเสียงค่อยๆ
บ่หาวซะดอก
ลูกมันบ่ เข้าไปอะ
พวกปลา ปลาเหมือนกัน
โอ้ยตัวนี้ไหม
บักบันเทิงเลย
เออ ไอ้บัวไปซะบ่กินเนี่ยเนาะไอ้บ่ได้ไปบ่ได้
เป็นยัง
บ่กินเนี่ย
มันตอมใจมันอยากมันคิดฮอดอาจารย์ทุน
อยากมาบ้าน บ่อยู่พ้นเนาะ
บ่เห็นเจ้าของบ่ บ่เห็นเจ้าของสิ
ว่า
แม่น
จอยเลย
ดีได้หรอคัน คันไม่เห็นหน้าผมมันก็จะค่อยนั่นแต่คันเห็นผู้อื่นย่างเข้าใกล้นี่โอ้ยเต้นจนกงอยู่พังวะ
อย่างเนาะบ่เคยเลี้ยงมันเนาะ
ย่านนะ
งามบ่แม่ตัน
ไม่ตานบ่เนี่ย
เออ สุดยอดบ่
เบาดีแท้วะ
บ่เบาเด้อหนักอยู่เด้อแม่ตัน
อาจารย์หนักหนัก
หนักกว่าไม่ดูอยู่
หนักกว่าหลายเก็บเครื่องหมดเลยไป
เออ นี่มันสองหอนสองหอนบ่สองหอนบ่ แท้พุ่น มันแบบแมง ได้บ่ล่ะนี่นี่มันสั่นบ่ติโอ้พอดี
พอดีเป๊ะปันจับวัง
โอ้พอดีเลย พอดีก็จริงฉันเลย ลองเห็นมันนั่นรวมหลายๆมันบ่ดี นกเหยียบมันลั่นเร็ว
แม่นจะถือละอันนี้ คืออีกสี่ห้าบาทว่ามันพอจะตาบเลยมัน
อันนั้นแล้ว อันนั้นน่ะ
ใส่ไปน่ะ
ฮะ อันนั้นน่ะว่านั่นง้อยแม่งคู่อยู่เพนียดเงาทางไหนอ่ะบ่ลั่นถึงเทีย
เออนั่นแหละ
ไต่ออกก็บอกโอ้ยเฮ็ดจังได๋ล่ะอาจารย์เพนียด เฮ็ดคือหมู่แล้วซั่น
มันจังอันนั้น
คู่ไปคู่มาเพิ่นไต่ออกไปข้างนอกพัว <laughs> ซักบับๆสองแมงมันซั่นน่ะ
มันจังเมืองมันตัว
เออสละ
อันนี้อีก
พอน่ะ
เอา
โอ้วางบ่
ถือไปถือมาอยู่นะก็บ่ออกตัวมือหนึ่งอ่ะ
เอออันนี้เนี่ยหมู่ไปเกี่ยวของ
เอออันนี้ก็ไว้นี่แหละถ้าแกอยากได้อีก
บ่คือกัน
อืม
บ่คือกันเป็นหยังบ่
เออนั่นแหละมันคือกันแหละเนาะ
บ่ต้องมันคือกันบ่
คือกันยังไงเนี่ย
เดี๋ยว
แม่ก็ว่าค้อนไอ้ไอ้มันค้อนเรียก เรียกโดด
แห่มาตั้งแต่ผลสอบแห่มาแต่ปีใหม่ไปแล้ว เออ บ่ได้สารจักเที่ยครับเด้อเพิ่นเนี่ย
อยู่ซื้อมานั่งเดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยวก็นอนอยู่เนี่ยโอ้ หาไปถุงกันหน้าวันละสามไปวันเนี่ย
ไว้แค่ไหนไปเกี่ยวออก
ฮะ
เอาแบบคลาสสิกเลย
บ่เสียเสียตาดิ บ่เข้าตา บ่งานนี่นะบ่เนียน
เอาเนี่ยของปลาเนาะไปต่อปลาเนาะที่เนี้ยไหนเนาะ
บ่เสียมันเรียบไปซื้อ
ไปต่อเอาตัวใดไปไหนดู
ตัวใดก็ได้ สามตัวนี่ตัวนี้ตัวพุ่นตัวนี้ ตัวไหนตัว
โอ้ครับ ไม่กินไม่ได้กินเหล้าน้ำเลยย่านคำปะ
ฮะ ฮะ
ย่านคำปะ
โอ้
เข้าไป
ย่านคำมันก็สิคำอยู่แล้วมันย่านหยัง <laughs> นั่นก็คำอยู่แล้วโอ้ยย่านคำมันนี่ นั่นก็คำอยู่แล้ว
กันมันสองกันทุ่มหนึ่งสองทุ่มแล้วเว้ย
อยู่ขึ้นยากแล้วติ
อืม
โอ้ก็บ่จับดอกแต่ว่าฟังนำบ่เนี่ยปะ
โอ้นี่มานี่มาแต่ลำกาวเนี่ย ผมยังเห็นแห้งรันปุกรันปุกเลยแหละ
ใส่อะไรตัวที่นั่นมันอ่ะ
ซื้อเบียร์นะ
โอ้โหโคตรสวยใครวะ ใครสวย
เขาท่าอยู่นะจานไปเอามายังไงอ่ะ
น้องมันอันนี้
มันผ่านเหรอ
มันกลับบ้าน ก็เลยฝากฝากวันที่แรกผมว่าจะเอาไม่เอาทรงนี้ ว่าทรงเออีกทรงหนึ่งอันนี้มันอ่อนมีทรงทรงแข็ง
เขาทำมาเหรอ
ฮะ
ขอเป็นคนแก่ทำเหรอ หรือว่า
อันนี้เป็นของตลาดนี่แหละผมเมื่อก่อนผมเคยไปโคราชแล้วผมเห็น
อืม ใช้ได้ใส่สวาก็ได้เนี่ย
ของ
ใส่
ว่ากัน
ใส่สวาก็ได้เนี่ย
พ่อแล้ว
เออ
เอาสนิท
ได้มาไหน
ซื้อ
ไปสุพรรณมาเหรอ ไหนเปิดดูนี่ แล้วเขาทำไมเอานี่ใส่ด้วยอ่ะ
มันคือต่ำกว่าเก่าอีกบ่
อ๋อ
ตัดเอาตัวมีแต่พวกไหนเนาะ
ฮะ โอ้ใหญ่อยู่นะ
ตัดปลายเอาอีกบ่
ฮะ
ตัดปลายมันออกอีกบ่
โลกี่บาทนะครับ
ตัดเอาพอนี้เอาเป็นปีเอา
บลันบลัน
มันบ่
อันนี้มันยาว
เบิ้งเปิดเบิ้งฝาด
อ๋อ
สลิดใหญ่นะเนี่ย
ไม่กินปลาสลิด ไม่กินสลิด <laughs>
แข็งอยู่บนท่านี่ แข็งกว่าน้ำบักไหล
โอ้แข็งกว่ากัน โอ้
อันนี้มันเป็นเหล็กอะไรนี่ปะ
อันนี้มันกั้นล่มไง
กั้นล่มเลยกั้นล่มกงดักปลา ยังยาวอยู่เลยบ่
ฮะ
โอ้พอดีป่ะ
พอแล้ว
นี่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 มานี่มานี่มานี่ผมจะเทสมานี่มานี่
ตัดอีกวะนี่ อีกหน่อยนึงก็ได้
เอาเท่าหน้าความรู้สึกผมมันรู้
เดี๋ยว
เอาเอา
นี่มันโอ้มัน
พอแล้วเดี๋ยวผมไปแจ้งเองนะ
เอาเท่าหน้า เอาเท่าหน้ามานี่
ตัดเอาเองนะ
เดี๋ยว เออเดี๋ยวไปแจ้งเองเนี่ยเอาขึ้นสองกันแล้วเขย่าดิ
เอา เพื่อ
เดี๋ยวลองลองเทสจังหวะไหนมันจะ เออ รุด
โอ้ยังไม่เกายังไม่เกา
เอายังพอได้ทักเอา
เออยังไม่ได้หยอดกาวนี่หว่า
ยังไม่เทสเกายังไม่เทสเกา
ตกไปมานี่มานี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ได้แล้วได้แล้ว
พอแล้วอย่ามึงไป
เดี๋ยวก่อนมันจะบิด
ได้แล้วเข้าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะคดเดี๋ยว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  คุณไม่มีสินเออ อ๋อ
รุนแรงเกิน
เอา
นกเขามันเขามามัน
มันมันมัน
ตะปุ่นเหรอ
ต้องเอาลึกๆอีกนั่นน่ะ ดูแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนโอ้ มีปัญหา
ไม่ใช่หรอกอันนั้นมันขึ้นมาเยอะหรือเปล่า
ก็ตัดไปอีกเดี๋ยว
ไม่หรอกต้องเอาตีตรงนั้นลึกๆป่ะ มันลงไปลึกไงเมื่อกี้
บอตัดไปบอกอีก
เนี่ยอันนี้มันลงไปลึกเนี่ย
ตัดบ่ตัด
มันเนี่ยเอา
มีผมคนเดียวเลย คือคือจะไปไหนก็
เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมหรอกต้องถ้าอยากให้มันเหมือนเดิมต้องถู โอ้โห
พอแล้วป่ะพอแล้ว
เฮ้ยมันเถียงช่างดิไอ้นี่ชอบเถียงช่างมัน
เอา
เออ
เขย่า
แล้วแต่ช่างแล้วแต่ช่างไม่ชอบ
ขึ้นเขย่าด้วย
เทสทีละข้างก่อนว่าจังหวะ
เช็คเช็ค
จังหวะลั่นมันอยู่ตรงไหน
เช็คไม่ได้มันต้องขึ้นสองเลย
โอเคเนี่ยเหลือสักไหมเนี่ยให้ลั่นอย่างเงี้ย
ขึ้นสองเลยมันจะลั่นสองไหมถ้าลั่นสองไม่ถ้าลั่นสองต้องนั่งแก้กันใหม่
กูแมนอยู่เสียมันมักลันมันลันอยู่ แต่ถ้าเอาคืนแล้วก็ไปยัง
เฮ้ยเขย่าให้ดูเลย
เขย่าแรงหน่อยแรงกว่านี้แรงกว่านี้แรงกว่านี้
อืมพอแล้ว มันหนักไหม
เอาขอนไม้ดิบเนาะก็ธรรมดาไงดีนั่นเด้อ
สามหมื่นเนาะ
ขอนสามหมื่นเนาะ
นี่ต้องมาใส่ได้อยู่ดิ
อืม อีกอาทิตย์หนึงก็เอาออกแล้วเหล็กร้องไอ้สปริงร้องเนี่ย
เออขี้รถรถ
พอบ่นั่น
ไม่เอานะไปนะ
ได้แล้วกล้องพวกนี้มันเป็นกล้องโทรศัพท์เรา มันไม่มีการย้อน
เห็นแล้วมันบ่ได้เลย
มันไม่มีการย้อนแสงตรงนี้ เอ๊บอันนี้อาจารย์ทูลครับผม ครับ
ใบที่ไหนวะใบที่สาม
ปีนี้ใบไม่รู้นับไม่ได้
ใบที่สี่แล้วไม่ตาย
เห็นไหม ที่สี่เลย ของอาจารย์ต้อมไปอาจารย์ต้อมไปสองใบแล้วใบเดียว
ไม่ตายบ่ฮอดสอง
นะ
ใบเดียวพอแล้ว แล้วก็ ไอ้นี่ใบหนึ่งหกมันหก สหางใบหนึ่ง
ใบหนึ่ง
อยู่เท่านั้นก็พอแล้วเล็กน้อยเอาง่ายๆ
เอาพี่น้องผมขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับที่เข้ามารับชม
เล็กน้อยก็เอาสั้นๆเนาะ คนใหญ่เนาะ คนใหญ่เขาเอาเงาแต่เด็กน้อยเอาสั้นๆ